อ่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปคุยกันกับไผ ได้ยินข่าวว่าคันขึ้นเวทีเป็นหยังคือหลุด คันออกจากเวทีนี่เป็นหยังคือเข้า ว่าซั่น เซียนบ้านดุงว่า ใช่ล่ะ เซียนบ้านดุง อ่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้บ่ลงคลิปเพิ่นสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนบ้านดุงนี่ บ่ได้ลงคลิปเพิ่นสองงวดแล้ว เพิ่นสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเพิ่นโทรมาหาแม่ครัว ได้อยู่ดีแม่ครัว เที่ยวนี้เอาไปฝากเอฟซีแหน่เด้อเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่ครัวสิพาคุยกันกับเพิ่น ว่าเพิ่นสิมีตัวเลขแบบใดมาฝากเฮา ยามแม่นกับเขาคักๆ อยู่เด้ ของเซียนบ้านดุงเนาะพี่น้องเนาะ
ฮัลโหล
โหลพ่อ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ย ได้ยินข่าวว่าหมานเลยอดใจบ่ไหว อยากให้เอฟซีถืกนำ <laughs> บ่ลงงวดหนึ่งคือสองงวดคือพ่อเฮา
งวดหนึ่งแม่
งวดเดียวหนึ่งบ่
ครับ
โอ้ย บ่ลงดำงวดนี่ก็ถืกเข้าซ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แบบนี้มันบ่เป็นตาเว้นวรรคตัวนี้ <laughs> พ่อได้ล่างคือได้บนละพ่อ คือลอตเตอรี่บ่
ได้ล่างแม่
โอ้ ดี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  ดีใจนำ มันเป็นสูตรเก่าที่เฮาลงนั่นบ่พ่อ
ครับ สูตรที่มันเดินมาเนี่ยยาวมันหลุดละแม่
มันหลุดเทื่อเดียวเฮาละบ่ลงซ้ำเนาะ โอ้ย บ่
มันเคยมาสองอยู่ประจำ มันเพื่อได้สิว่ามันมาสองเนาะ มันออกสองดูว่านั่นกับหนึ่ง
ค่ะพ่อ สูตรของพ่อมันเป็นหลัก 10 ล่างหรือหน่วยล่างวะ จำได้อยู่ประมาณนี้แหละ
มันห่างเที่ยก็เป็นหลักหน่วย ห่างเที่ยก็เป็นหลักสิบแม่
สรุปแล้วมันสิเป็นเด่น
มันจะให้มันเป็นหลักสิบ อย่างมันก็บ่เป็นจักเที่ย มาหันงวดก่อนนั่น งวดลงวางมันผิดได้ 4 กับ 5 นั่น ตัด 6 ออก บาดนี้มันได้สามตัว มันได้อัน 4 4 5 6 เนาะ มันมา 6 มันเป็นหลักหน่วย มันออก 06 แหมแม่
เออ เออ แม่น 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 งวดนั้นเฮาลงอยู่บ่แม่นบ่
มาตัวนึงหั่นล่ะ เลขล่าง
เอ้า ลองเบิ่งอีก บาดนี้มันหลุด เฮาบ่ต้องหยุดมันเด้อพ่อ ใส่มันโลด
ครับ
<laughs> เอฟซีเพิ่นสิพิจารณาดอก มันเข้ามาหลายๆ งวดแล้ว มันมาหลุด มันก็จำเป็นละเนาะ
ลองเบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งอีก มันเข้ามาแล้ว มันเข้าต่อเนื่องหลายงวดอยู่เด้ งวดนี้ตั้งว่าสามสี่งวดเนาะแม่ มันยังหลุดเนาะ
แม่น
มาหลุดอยู่ 54 เทื่อเดียวแล้วมันหลุด
ค่ะ เอาตัวใดก่อนพ่อ
เอาตัววิ่งก่อนเนาะแม่
ล่างบ่ วิ่งล่าง โอเค
9 กับ 0 แม่งวดนั้น
ล่างนะ
ครับ
โอ้ เรียกตัวใดน้อบาดนี้น้อ อะ เอาละพ่อ
ครับ ตัวประกบมันนั่น 5 กับ 6 แม่
ตัวติด
ครับ
5 กับ 6 เอา สิบ่เข้าทางละบ่น้อบาดนี้น้อ
มาซ้อมเบิ่ง ซ้อมเบิ่งด้วยกันนะ งวดแรกบอกเอฟซี ซ้อมเบิ่งด้วยกัน มันเข้ายังเอา
จอบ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 ซ่อมซ่อมยับยับเบิ่งซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
บ่ยับแล้ว ลูกว่าบ่ยับนี่มันเข้าทางแล้วดินี่
ครับ
จับคู่อยู่บ่พ่อ
จับคู่ก็ได้สี่คู่แล้วแม่ก็
จับโลดเนาะพ่อเนาะ เอาตัวใดเป็นหลัก 10 หลักหน่วย ให้เฮากลับเอา
เอา 5 แม่เป็นหลัก 10 แม่กับ 6 อะ
แต่ว่าก็กลับไว้ในเด้อ เอฟซีเนาะ
ครับ
59
มันออกกลับงวดจะ 85 อย่างเดียวแม่ มันได้ 5 หลัก 10 แต่ว่ามันหลักหน่วยมันได้ 8 กับ 9 มันเลยออกกัน มันออก 85 แม่ ผิดงวดเดียวหั่นล่ะ มันกลับเท่านั้นล่ะ
บาดนี้เฮาสิจับ 59 50 6 69
มีงวดเดียวมันออกกลับ ที่นั่นก็เต็มเต็มเลย เพราะว่างวดมันออก 60 มันก็ 06 เลย
โอ้ มันเข้าตรงๆ เลย
งวดว่าหันก็ได้อัน ได้ 87 ตรงๆ เลย
โอ้ งวดนี้ก็สิบ่จังอยู่บ่เนาะ บาดนี้เนาะ 59 นี่มันจังคัก <laughs> บ่แม่นหยังดอก สิอ่าน
แต่ว่า 59 บ่มักปานใดดอกแม่ 59 นี่ มัก 69 แม่ มันเคยถืก เคยได้เงินนำ 69 นี่
โอ้ ตัวนี้ติ
ครับ งวดนี้เลขดับเฮ็ดบ่ได้แม่ งวดนี้เลขมาลงทุนเฮ็ดบ่ได้ มื้อนี้มันหลัก 10 มันได้ 0 แม่ เฮ็ดบ่ได้เลย
เออ มีคนคอมเมนต์ขอมาอยู่ว่า เอาแต้มเด่นของเซียนบ้านดุงแหน่ แต้มดับแต้มอันนั้นว่าซั่น
บางหันมัน 82 มันอันได้ 8 หลัก 10 เนาะแม่ มัน 6 บ่มา บอกเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้ามัก 6 ผู้ใดก็ได้ มา 6 บ่มา เล่น 1000 เปอร์เซ็นต์เลย เห็นได้ 6 อะ เลขไม่น่าลงทุน บ่มาอีหลี 6 อะ
ค่ะพ่อ รอบนี้เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่
ครับ เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าหันมันออกเลข 0 แล้วเฮ็ดบ่ได้แม่
โอ้
งวดนั้นก็บอกกับแม่อยู่ เลข 4 กับ 3 มันน่ะ วิ่ง 3 นี่แม่ วิ่ง 3 บน ออกอีกเลยแม่ 4 มันบ่มางวดก่อนนี่เนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่พ่อ แม่นอยู่
มันออก 227 แม่ อัน 2 2 มันบวก 4 อันคูณ 2 แล้วมันเลย 4 นะ มันบ่ออกมา 4 น่ะ
โอ้ รอบนี้เลยเฮ็ดบ่ได้ จักตัวใดสิมาบาดนี้ จักตัวใดสิบ่มา
บาดนี้ บ่ได้เด้อ <laughs> คือว่ามีตัวบวกไหม
เอ้า สมมุติว่าเฮาเอา 0 หลัก 10 แม่นบ่พ่อ
ครับ
0 หลัก 10 ไปบวกหยังบาดนี้
บวกตัวเองมันเองแม่ คือว่าหันว่า 8 บวก 8 มันได้ 10 ได้ 16 มันบ่มา 6 มันมาเลขมันมาลงทุนน่ะ
เอา 0 บวก 0 มันก็สิบ่มา 0 ตัว บ่น่าลงทุนบ่ <laughs> มันบ่เป็นจังซั่นบ่
เฮ็ดเบิ่งแล้ว มันจับบ่อยู่แหม มันเลขตัวนี้มันเฮ็ดบ่อยู่แหมแม่ เฮ็ดลองเบิ่งหลายเทื่อล่ะ
0 มันบ่มีค่า
เออ 0 บ่มีค่า มันเฮ็ดบ่ได้
ยืม 9 ไปมันสิบ่เป็น 10 10 บ่พ่อ โอ้ 10
จักแล้ว ว่าหันมันเฮ็ดบ่ได้แม่ มันเฮ็ดบ่ถืกจักงวดเลย หันมีศูนย์อันเป็นหลัก 10 เนี่ย เฮ็ดบ่ได้
โอ้
อันตัวเป็นตัวอื่นเฮ็ดได้เลย แบบว่าเล่นให้เลย เล่นลงก็เขาเจ้าว่าเลขมามาของพวกนั้นน่ะ
โอ้
อันมัน 8 2 16 บ่มา 6 แต่งวดก่อนมันออก 2 มันมาหลัก 10 มันมามา 4 นะ คือเว้ากับแม่หั่นล่ะ
โอ้ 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 แม่นอยู่ แม่นอยู่ โอ้ สอบรอบนี้เฮ็ดบ่ได้ เอ้า มันก็สิไปตามสูตรของมันน่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นนี่เฮ็ดบ่ได้ เลขศูนย์ เลขศูนย์มันเฮ็ดบ่ได้แม่ บอกเอฟซีเนี่ย เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ สูตรมันน่ะ มันบ่ได้เลข มันบ่ได้เลขตัวอื่นเฮ็ดบ่ได้แม่ เลขกันไม่น่าลงทุนนะ
เพิ่นก็สิฟังพ่อเว้าอยู่ตัวว่ามันเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ครับ ครับ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้เลย
ค่ะ
หันมันออกตัวอื่นเฮ็ดได้
ค่ะพ่อ
มันปีหนึ่งมันสิผิดอยู่ มันผิดอยู่งวดเดียวเท่านั้น มันสิเป็นอัน มันบ่ออกหลัก 10 เด้ มันสิเป็นหลักหน่วยได้ สมมุติว่ามันออก 7 2 7 จังซี่นะ
ค่ะ
7 2 14 มันสิเป็นหลักหน่วยได้ แต่มันเป็นหลัก 10 บ่ได้จังซี่นะ แม่เฮ็ดลองเบิ่งเด้อว่าเสีย
ค่ะ โอ้ อ่ะ เอฟซีก็สิได้ยินนำกันอยู่เนาะว่าเซียนบ้านดุง ครับ เพิ่นเฮ็ดแต้มบ่น่าลงทุน บ่ได้เนาะ เอาพ่อ สำหรับสี่คู่นี่ พ่อมักส่วนตัวตัวใดก็พ่อ
มักอัน มัก 69 ละแม่ เคยถืกไหมตัวเนี้ย เคยถืกล่างนะ
เอาพี่น้อง ส่วนตัวของเซียนบ้านดุงจัดให้ 69 คู่เดียว อ่ะ สำหรับผู้บ่มักนำเซียนบ้านดุงก็จัดชุดเต็มได้เลย อันนี้มันเป็นล่างโดยตรงนี่เนาะพ่อเนาะ
เป็นล่างโดยตรงเลยแม่
ถ้าขึ้นบนก็ถือว่าผิดเหมือนเดิมเนาะพ่อเฮาเนาะ
แต่ว่าสูตรนั่นน่ะ สูตรที่เฮ็ดมา มันบวกกันนั่นแม่ มันบางครั้งมันขึ้นบนแม่ งวดก่อนเขาขึ้นลงล่าง งวดต่อมาขึ้นบน มันก็เป็นจังซั่นน่ะ เลยบ่กล้าลงอะเนาะ
สูตรสามตัว
เออ สูตรสามตัว มันเป็นล่างเป็นบนแม่ บางครั้งมันก็ได้ มันได้ 901 แม่
รอบนี้ดิ
รอบนี้ได้ 345
มันเป็นล่างเป็นบนเนาะ มันได้จับยากเนาะพ่อเนาะ
เป็นล่างเป็นบน ว่ามันออกสองอัน 27 เนี่ย มามัก 2 คักหลัก 10 มาอีหลี 2 มันขึ้นบนก็ได้คือเก่าแล้วว่า <laughs> ไล่เอา
งวดนี้เด่นบนล่าง 3 4 5 เนาะ เอาเป็นเด่นบนล่างเลยเนาะพ่อ ลงให้เอฟซีพิจารณาใส่กันกับของเฮาเนาะ เพราะว่าของเฮามันก็มี 5 อยู่ดิ
มัน แต่ว่าอันสูตรนี้บ่หลุดเด้แม่ สูตรอันสามตัวนี่บ่หลุดจักเทื่อ มันมาล่างกับบนนะ
เด่นบนล่าง แสดงว่ามันต้องมา 5 ตัว มันต้องมา 5 เพราะว่ามัน
ให้แม่ไปนั่น มันมา 6 มันได้ 4 5 6 เนาะ มันออก 60 เนาะ 06
แม่น เพราะว่ามันติด 5 ของพ่ออยู่นี่เด้ตัวหนึ่ง
ครับ
เออ
งวดหั้นมันได้ 901 มันไปออกบน
ค่ะ
มันสลับออกบนออกล่างกันเลย บ่อยากลงปานใด
บ่แม่นหยังดอก เพราะว่าให้พี่น้องเพิ่นได้พิจารณาเบิ่งว่าเลข 3 4 5 นี่ มันมาชนอยู่เลขล่าง หาเพิ่นได้อัด 5 จังซี้นะพ่อ
ครับ แม่นอยู่ครับ
เออ หาเพิ่นได้อัด 5 หาเพิ่นกำลอตเตอรี่หลายๆ จังซี้นะ
ครับ
อ่ะ โอเคพ่อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พ่อเฮงไปตลอดเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ อ่ะ พี่น้องเอฟซี สังเกตเด้อพี่น้องเด้อ เซียนบ้านดุงนี่ได้ทุกงวด แต่ว่าเฮาผันละของเพิ่นบางงวดบางหนึ่งว่ามันบ่เดิน สังเกตเด่นบนล่าง 3 4 5 นี่ 5 นี่มาชน เป็นตาเล่นหลัก 5 บ่ หรือเป็นตาเล่นหลัก 6 พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่างคนบ้านดุง 9 กับ 0 ตัวติด 5 กับ 6 จับคู่มี 59 50 69 60 ไม่ต้องกลับตัว เข้าตรงๆ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนบ้านดุง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ ให้แม่ครัวแหน่เด้อ พอแม่ครัวได้มีหมู่สิมาเว้า สิมาเขียนผิดเขียนถูกให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ